ยังรู้สึกเหมือนเดิม รอยยิ้มของเธองดงามเหลือเกินกว่าใคร และไม่มีอ้อมกอดใด ที่จะ ทดแทนที่หายไป แม้เป็นเพียงชั่วคราว แต่ยังคงจำเรื่องราวที่เราเหนื่อยล้า เธอจำได้หรือเปล่านะ เพราะฉัน ไม่เคยจะลืม แต่ความทรงจำนั้นมีบางอย่าง ถึงแม้ว่ามันสวยงาม คือความทรงจำไม่เคยย้อนกลับ จดจำได้เพียงเท่านั้น ก่อนที่เราต้องเดินแยกทางก่อนเราบอกลาทุกอย่างที่ผ่านมาทิ้ง กันไปชั่วกาลอยากขอกอดเธอไว้ นานๆได้ไหม ก่อนเธอจากไปขอจับมือเธอไว้แล้วทำใจ จากกันแสนไกลเท่านั้น มันยังคงงดงาม ภาพเธอที่เคยยิ้มมาสายตาอ่อนหวาน ในทุกคราวที่อ่อนล้าและฉัน ไม่เคยจะลืม แต่ความทรงจำนั้นมีบางอย่างถึงแม้ว่ามันสวยงาม คือความทรงจำไม่เคยย้อนกลับจดจำได้เพียงเท่านั้น ก่อนที่เราต้องเดินแยกทาง ก่อนเราบอกลาทุกอย่างที่ผ่านมาทิ้งกันไปชั่วกัน อยากขอกอดเธอไว้ นานๆได้ไหม ก่อนเธอจะไปขอจับมือเธอไว้แล้วทำใจ จากกันแสนไกลเท่านั้น ก่อนที่เราต้องเดินแยกทาง ก่อนเราบอกลาทุกอย่างที่ผ่านมาทิ้ง กันไปชั่วกัน อยากขอกอดเธอไว้ นานๆอีกครั้งไม่คิด ไม่ฝันว่าคงไม่เจอกันแล้วทำใจ จากกันแสนไกลเท่านั้น
คำคำหนึ่งที่นิมและนนท์คิดว่าแทนตัวป๊าได้ดีที่สุด ก็คงต้องเป็นคำว่าภาคภูมิใจ ป๊าบอกและย้ำกับนิ้มเสมอว่า ป๊าภูมิใจในทุกผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวแทนจำหน่าย เพราะสิ่งนี้แสดงถึงความไว้วางใจและความเชื่อมั่นจากผู้ค้า สถาบันการเงิน และลูกค้าที่มีต่อตัวป๊าและบริษัททั้งหมดในเครือ อันได้แก่ บริษัทศิลาบริการขนส่งจำกัด บริษัทราชสีมา MDP จำกัด บริษัทศิลาฟู้ดจำกัด บริษัทราชสีมา PAS&D จำกัด บริษัทราชสีมา BSC จำกัด บริษัทราชสีมาเน็กจำกัด และบริษัทศิลามาร์เก็ตติ้งจำกัด จากความไว้วางใจและความเชื่อมั่นที่ทุกคนมีให้ ป๊าจึงต้องมุ่งมั่นและทำงานอย่างหนัก ซึ่งนำมาสู่ความภาคภูมิใจอีกสิ่งหนึ่ง นั่นคือการนำพาบริษัททั้งหมดสู่ความสำเร็จ และก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ ป๊าบอกเคล็ดลับกับนิ้มและนนท์ว่าป๊าใช้หลักอิทธิบาทสี่มาปรับใช้ในการทำงาน อันได้แก่ฉันทะ คือการที่ป๊ารักในงานที่ป๊าทำและในธุรกิจของป๊าทุกอย่าง วิริยะ คือการที่ป๊ามุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด จิตตะ คือการที่ป๊าให้ความสำคัญและจดจ่อกับงานที่ทำ และอย่างสุดท้ายคือวิมังสา คือการที่ป๊าหมั่นทบทวนข้อผิดพลาด และปรับปรุงให้ดีขึ้นอยู่เสมอ นอกจากตัวป๊าเอง ป๊ายังให้ความสำคัญกับทุกๆคนที่ทำงานร่วมกับป๊า เพราะงานทั้งหมดของป๊าจะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าขาดพนักงานทุกๆคน ป๊าให้คุณค่าและขอบคุณต่อความตั้งใจในการทำงานของพนักงานทุกๆคน ที่ทุ่มเทให้กับบริษัทของเรามาโดยตลอด ป๊าพูดกับนิ้มบ่อยๆว่า รู้ไหม สิ่งที่ป๊าภูมิใจที่สุด ก็คือลูกน้องของป๊าทุกๆคน ตั้งแต่มาทำงานกับป๊าก็มีบ้านอยู่ มีรถขับกันทุกคน ครอบครัวสุขสบายได้ส่งลูกเรียนหนังสือ แม้วันนี้ป๊าจะไม่อยู่แล้ว แต่ปณิธานอันมั่นคงดั่งหินศิลา ที่ป๊าได้ส่งต่อมาสู่นิ้มและนนท์ นิ้มและนนท์จะมุ่งมั่นและตั้งใจสืบต่อ เพื่อนำพาบริษัทและพนักงานทุกชีวิตให้เติบโตก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไป นิ้มและนนท์ขอใช้โอกาสนี้ แสดงความอาลัยรัก และส่งป๊าผู้เป็นนักสู้ที่แข็งแกร่ง นักพัฒนาชีวิต ผู้ที่มีเมตตา ผู้ที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ และคุณพ่อผู้เป็นที่รักยิ่งของครอบครัว สู่ความสงบอันเป็นนิรันดร์ รักป๊าที่สุด นิ้ม นนท์ ขอบคุณค่ะ